พูดคุยกันในช่วงนี้นะคะ กับคุณณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์จากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส International ประเทศไทย พี่เปี๊ยกสวัสดีค่ะ
พี่เปียกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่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 น้องทุกท่านครับ
<laughs> คุยเรื่องอะไรก่อนดีพี่เปียกมันหลายเรื่องเลยเอาเอาเรื่องแรกก่อน
อ่ะสถานการณ์เช้านี้พี่เปี๊ยกกลัวไหม
อืมอืมอืม
เอ่อสถานการณ์อะไรตอนนี้
ไทยกัมพูชายิงกันอ่ะพี่
โอ้ยเล็กน้อยมาก
หรอ
เออเล็กน้อยมาก
อ่า
ตอนนี้พูดตรงๆเลยนะเราน่าจะว่างนะไม่รู้จะทะเลาะกับใครนะไปทะเลาะกับเขมรนะ คุณควรจะไปทะเลาะกับอเมริกาให้มันดูยิ่งใหญ่หน่อยนะ
อืม
เออไปยุ่งกับเขมรมั่วละพี่ว่ามั่วนะ
อ่ะ
เขาก็เขาก็ปั่นหัวเราเราก็ตามไปนั่นน่ะ
อืม
อืม
งั้นประเด็นนี้ตัด
ตัดไปครับ
อ่ะ ประเด็นเรื่องภาษี
อันเนี้ยอันเนี้ยน่าห่วงเพราะว่ายังไม่ได้ข้อสรุปชาวบ้านเขาได้ข้อสรุปกันหมดแล้วว่าจอย
นี่เราดีใจแทนชาวบ้านเขาหมดแล้วนะ นี่เราขึ้นมาแบบ
เออ เราก็ขึ้นมารอให้เรายี่สิบแน่เฮ้ยยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
เออ แต่ใครได้เท่าไหร่เราดีใจด้วยหมดเลย ทุกประเทศเลยเนี่ย
นี่ไง นี่ไงนี่ไงแล้วฝรั่งเนี่ยนะที่มันซื้อมันก็มั่นใจว่าเราได้ยี่สิบนะที่มันซื้อมาเนี่ย
เนอะ แล้วเราถ้ามันพลาดคาดเคลื่อนทำไงอะพี่ถ้าเราได้แบบยี่สิบกว่าขึ้นมานี่งานงอกเลยไหม
ลงลงลง ลงลงลงแต่ว่าก็คงลงไม่แรงอ่ะ
อ่า
สัก ยี่สิบสามสิบจุดไม่เกินเนี่ย
อ่า
อืมโอเคแต่มันรับข่าวไปแล้วแปลว่าถ้ามันยี่สิบมันก็จะประมาณนี้แหละอาจจะไม่ได้ขึ้นไปกว่านี้มากคือเราเราไปล่วงหน้าแล้ว
ใช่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 จริงแนวต้านหลักๆคือหนึ่งสองสี่ศูนย์นะแนวต้านหลักๆเลยตรงนี้ก็ใช่นะถ้าคำนวณบางบางทฤษฎีก็หนึ่งสองสองศูนย์ก็ใช่
ค่ะ
อืม
เออ ที่เรายืนอยู่เนี่ยที่เรายืนยืนกันอยู่เนี่ย
ค่ะ
อ่า อ่ะ ถ้าแนวต้านตรงนี้เป็นแนวต้านหลัก ซึ่งปกติพี่เป๊บอกว่า ถ้ามันเป็นแนวต้านจริงๆต้องขายนะ อันเนี้ยขายไหม
ใช่ ขายขายขาย
ขายแล้วคะ
เอาเราไม่ลุ้นเหรอ
คือคือเวลาเราเล่นตามกราฟอ่ะก็ให้เล่นตามระบบไปอ่ะ
<laughs> เออ ไม่งั้นจะมี
คืออย่าไปอย่าไปว่าเฮ้ย น่าจะข้ามว่ะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ละมั่วละมั่วละ
อันนี้ อันนี้ถือว่า
เออ
แนวต้านสำคัญก็คือแนวต้านสำคัญเส้นสองร้อยวันเป็นแนวต้านสำคัญก็ขายตรงเส้นสองร้อยวันนั่นแหละ
เป็นแนวต้าน อืม ค่ะนี่แถวๆหนึ่งสองสี่
อือหือ
เออ
ศูนย์
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่แต่มันอยู่ตรงหนึ่งสองสี่ศูนย์นะแต่ว่าถามว่าเฮ้ย ผมเอาตรงนี้แหละหนึ่งสองสองศูนย์เลยเนี่ยได้ไหมก็ไม่ได้ไม่ได้มีความเสียหายอะไร
อืม
อือหือแต่มันไม่ใช่
เพราะฉะนั้นคำแนะนำในวันนี้ก็คือทยอยขาย
ค่ะ อืม
อ่า
เออแต่ว่าดูแล้วดูจากโครงสร้างแล้วเนี่ย มันเป็นอยู่คิดว่าเป็น sideway หรือเป็นจะเบรกแนวโน้มขาขึ้นก็อยู่ที่ตรงนี้แหละ
อืม
ข้ามหนึ่งสองสี่ศูนย์แปลว่า จบขาลงไม่ได้เป็นแนวโน้ม sideway แต่จะเป็นแนวโน้มขาขึ้นไอ้หนึ่งสองสี่ศูนย์เนี่ย
อืม อืม
ถ้าหนึ่งสองสี่ศูนย์ขายแล้วลงก็แปลว่ามันยังเป็นแนวโน้ม sideway อยู่คำว่าแนวโน้ม sideway ก็หมายความว่ามีโอกาสจะถอยลงมา ที่เส้นห้าสิบวันได้อีก
อืม
อืม อือหือ
พอมันมีความเสี่ยงปั๊บนักกลยุทธ์หรือว่าคนที่เล่นในพอร์ตก็ต้องลดความเสี่ยงโดยการขายหุ้นลงมา
อืม
ถ้ามั่นใจว่าไม่ไม่น่ากลัวมากก็ขายสักครึ่งหนึ่งเหลือเงินสักครึ่งหนึ่ง
อืม
ก็จะเป็น position ที่ดีที่สุดณขณะนี้
อืมพี่แต่ถ้าเส้นห้าสิบวันมันก็จะลงมาเยอะเหมือนกันนะ
ก็โอเคอ่ะ ก็ดีพวกเราขายไปแล้วไงเราก็จะได้รับข้างล่างหน่อย
<laughs> อ่ะ
ก็แปลว่าถ้าไม่ไม่มีของอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปแตะตอนนี้รอมันลงมาแตะเส้นห้าสิบวันใหม่ก่อนค่อยเข้าใหม่
ใช่ไม่ควร
อื
อืมแต่ส่วนใหญ่ถ้าเทรดตามเทคนิคเขาต้องมีของนะ
ม
ก็มีก็ถึงบอกว่าตรงนี้เป็นจะหน่วยหน่วยลดของไง
อืม
อืม
ไม่ไม่ได้ไม่ได้โหลดของเพิ่ม
อืม
ค่ะ
อือหือ
อืม
ยกเว้นว่าคุณเพิ่งซื้อมาได้สัก ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์สมมตินะมีเงินอีกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เงี้ยมันอันนี้ไม่ต้องขาย
ค่ะ อ่า
เพราะ
อืม
ยังไปต่อได้
คุณมีเงินที่จะซื้อข้างล่างอยู่แล้ว
ค่ะ อ้าวงั้นตอนนี้เราควรมีเงินสดเท่าไหร่พี่เปียก
อืม
ห้าสิบห้าสิบ
อ่าตอนนี้นะกลยุทธ์
อืม
สำหรับนักเก็งกำไรนะสำหรับนักเก็งกำไรนะ
เป็น อ่า ค่ะ
ส่วนคนที่เล่นรอบหรือปันผลเนี่ยจริงๆเขาอาจจะไม่ขายก็ได้นะอันนี้อันนี้อันนี้ก็แล้วแต่เขาว่าเขาจะตัดสินใจยังไงนะแต่เขามีสิทธิ์
อืม อ่า
เพราะว่าเพราะว่าเขาเองก็อยู่ในเกณฑ์ที่ได้กำไรระดับหนึ่งแหละ
เนาะ
อืมอืมเพราะว่า
ค่ะ
เออ
มันขึ้นมาเยอะอยู่นะเนี่ย
ขึ้นมาเยอะอยู่คราวนี้ถ้าเขาบอกว่าเออเขาอยากจะลดสักสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ทำได้
อือหือ
ทั้งสองกรณีเนี่ยก็คือการขายไม่ไม่ขายหมด
ค่ะ
อืม
ขายเพื่อให้มีเงินสำหรับหายใจสำหรับการซื้อเผื่อมันผิดทาง
อืม
เผื่อใจไว้นิดนึง
กับ ถ้า หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ แล้วพี่บอกว่านี่แหละ confirm การจบขาลงขึ้นไปเราต้องไปยอมซื้อแพงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เป็นแต่ต้องเป็นคนเก็งกำไรเนาะ
อืม
อืม
ซึ่งคนเก็งกำไรนี่การไล่ราคานี่เป็นสัญชาตญาณของเขาอยู่แล้วนะ
อืม
เออไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอกเพราะว่าเขาแค่ให้รู้ว่าหนึ่งสองสี่ศูนย์เนี่ยมึงจะไปอีกพันสามนี่ไงเขาเอาเขาเอาด้วย
อ่าอ่าอันนี้ก็จะมีลู่วิ่งแถวนี้
เออไม่ต้องห่วงเขาไม่ต้องห่วงเขา แต่นี่ที่พี่พี่ให้ขายเพราะว่าเพื่อให้เขาตัดสินใจได้ทั้ง ถอยแล้วก็ follow มีเงินเนี่ยมันทำได้สองทาง
อืม ค่ะ อันนี้เป็นกลยุทธ์ในภาพรวม แต่อย่างที่บอกว่าโอ้โหพี่เปียกมาทั้งทีต้องถามเลย
ค่ะ
สี่พันห้าร้อย เมื่อวาน เข้ามาบนความคาดหวังเหมือนกันเรื่องของตัวเลขภาษี แต่เข้ามาในหุ้นตัวไหน และหุ้นตัวนั้นจะเป็นตัวที่พาข้าม หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ หรือเปล่า
ครับ มีมีอีกกรณีหนึ่งซึ่งอยากจะคุยไว้คือวันเดือนหน้ามันจะมีหุ้นการบินไทยเข้า
การบินไทยวันที่ สี่ สิงหานะคะ
อือหือ
พี่คิดว่าฝรั่งสนใจนะในส่วนตัวพี่นะ
คือรอบนี้กลับมาน่าสนใจแล้วใช่ไหม
ไม่รู้เดี๋ยวเห็นมันกำไรเนี่ย
อืม ใช่
เออ แอร์ที่หน้าตาไม่ดีแกก็โละไปเยอะแล้วนะพี่ว่าพี่โอเคแล้วนะตอนนี้
เกี่ยวไหม
เหลือสวยๆเพียบเลยนะข้างบนนะการบินไทยอ่ะ
โอ้
อ่า แต่ว่าต้องบอกว่าโหใคร พี่เปียกทันตอน ไอ พี โอ การบินไทยไหม ทันสิ พี่เปียกต้องทันสิ
พี่พี่พี่ทันเทเลคอมเอเชียอยู่ทันไหมอยู่ทันเทเลคอมเอเชียไหม
ทัน ต้องทันทุกสถานการณ์อยู่แล้วใช่ไหม โอ้จริงๆก็แอบแอบจะไม่ทัน ไม่ทันตอน ไอ พี โอ การบินไทย
อือหือ
เดี๋ยวต้องดูรอบนี้ว่าจะกลับมาคึกคักแค่ไหนนะคะ
อืม
สี่สิงหา
หวังว่าอย่างนั้นเพราะว่ามันเหมือนฝรั่งเอาเงินมารอไว้ทำอะไรสักอย่าง
อ่า
อืม
นอกจากเขาประเมินว่าเราได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ เขาน่าจะดูว่ามันน่าจะมีอะไรที่น่าสนใจที่จะมั่วได้สักเดือนสองเดือนอ่ะเพราะว่าคนที่มาเป็นนักเก็งกำไรไม่ใช่นักลงทุน
อืม เอางั้นแปลว่าเขาก็มองข้ามหนึ่งสิงหาไปเลยสิ
หนึ่งสิงหาทำอะไรอ่ะ
อ้าว ก็ถ้าเรา
เนี่ย
ทำตัวเลขใช่ไหม
ยังเจ ใช่ ถ้าเรายังเจรจาไม่จบเขาก็
เขาเขาเดาแล้วเขาเดาแล้วยี่สิบเขาเดาแล้วยี่สิบ
อืม
เขาเดาไปแล้ว
เขาไม่กังวลอืมเขาไม่กังวลการเมืองเราเลยเหรอพี่เปียกกังวลกะเขาไม่กังวลการเมืองเราบ้างเลยเหรอคะนายกเรายังไม่ใช่นายกจริงๆเลยนะ
ทีนี้ถ้า พอถึงไม่ใช่เขาก็ต้องขับ อะไรนะ เฮ้ยอย่าไปไม่ต้องห่วงหรอกแกลากไปถึงประมาณกันยาตุลา
อ๋อ
คือตอนนี้เราก็จะเห็นการ โยกงบ การเปลี่ยนตัว ซี สิบเอ็ด
อืม
เนี่ยจากนี้ไปเนี่ย เพื่อให้มัน เพื่อให้เขาสามารถได้เปรียบในการเลือกตั้งครั้งต่อไปซึ่งพี่คิดว่าเสียงขนาดเนี้ยมันอยู่ไม่ได้เกินสิ้นปีหรอก
อ่า
อืม
เออ
อืม
แล้ววันวันที่เขานั่งกินข้าวกันเมื่อวานใช่ไหม
ใช่ วันวันก่อนวันก่อน
พรรค คุณพีรพันธ์นั่งข้างๆขวานะ
อืม
อืม
ก็แปลว่าเงื่อนไขของรัฐบาลชุดนี้อยู่ที่พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย
อืม
อ๋อแต่แต่คุณชัยชัยเกษมก็มาด้วยนะ
เออพี่ไม่แน่ใจว่า ดูจากประวัติคุณทักษิณนะไม่รู้จะยอมให้คนอื่นหรือเปล่านะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นยื้อกับคุณอุ้งอิงไปถึงกันยาตุลาเลยเพราะฉะนั้นการเมืองไทยจึงไม่น่ามีอะไรในช่วงสามเดือนจากนี้
อืม
โอเค
อืม อ่ะ นี่นะประเมินจากประสบการณ์พี่เปียกนะ ถ้าไม่ไปแบบนี้เดี๋ยวโทรหานะ
พี่ก็โทรหาผมอยู่แล้วพี่อ่ะ
<laughs> พี่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวประชาสัมพันธ์นิดนึงได้ไหม
ได้ได้
ได้เลยพี่
วันวันที่หนึ่งอ่ะพี่โจของ จี เอ็น เอ็น น่ะจะชวนพี่ไปคุยที่โคราช
ค่ะ
พี่พี่น้องชาวโคราชก็ไปเจอกันได้
อืม
อ่า
ที่โคราชนะพี่โอเค
ได้ อ่ะ
เดี๋ยวจะมีมีคนมีมีคำถามมาถามพี่เปียกอะจากคนดูบอกว่าเขาบอกกองทุนไทยก็ยังขายอยู่แบบนี้
มา
SET ไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ
กองทุนไทยกองทุนไทยเขาคิดแบบพี่นี่แหละ
อืม
มาพอถึงแนวต้านเขาก็ต้องลดพอร์ตบ้างมันเป็นธรรมชาติ
ค่ะ
อืม
อืมแค่เป็นการลดพอร์ตเท่านั้นนะพี่ไม่ได้แบบ
อ่าเป็นการขายตามตามตามเขาเรียกตามนะตามแผนตามแผนการอ่ะ
อืมฮึ
อืม
เออ